เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยในแกนนี้ครับผมในคลิปนี้นะครับผมเราก็กลับมาเจอกันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็น Minecraft Bedrock Edition นั่นเองนะฮะอุ้ย กระตุกนี้หน่อย พ่อขาอ้าวพ่อขาขึ้นเรือแล้ว นะครับผมวันนี้นะครับเรามาทำอะไร วันนี้เนี่ย ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปลุย Nether กันดีกว่านะ แต่ถามว่าผมมี obsidian หรือยังนะครับผมยังไม่มีนะครับเฮ้ยมันเป็นตุกอะไรอ่ะทุกคน เออ แต่ว่า ผมเจอซากประตูอยู่ที่หนึ่งนะทุกคนตอนที่ว่า ไปเอาเนี่ยมาไปเอาวิลเลเจอร์นะครับ ก็คือตอนนั้นผมงงทางด้วยมันก็เลยอ้อมไปเจอ ซากประตู Nether จนได้นะครับแป๊บนึงนะผมดูของก่อน โอเคอาหารไฟเช็คมาโอเคเดี๋ยวบล็อกนิดหน่อยนะครับ เอามาสักหนึ่ง stack นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทอดไปด้วยแล้วกันนะเผื่อ แบบ ฮะ ฮะ ทอดเป็นไรอะบั๊กเหรอ นะครับผมโอเค มา เดี๋ยวเราไป พ่อค้ากู อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยว เอาอันนี้ไปด้วยแล้วกันนะโต๊ะครับ แล้วก็ไม้มีไม้ไหมอ่ะ ขอไม้ไปสัก เท่านี้แล้วกันนะพอทุกคนได้เดี๋ยวแป๊บนึง เรือด้วยนะครับเดี๋ยวเรือมาด้วยอันนี้เก็บเอ้ยนี่ มาปึ๊บ เราไปดูเราจะไปดูกันนะครับว่าไอ้ซากประตู Nether ที่เจอเนี่ย มันจะไปโผล่ที่พิกัดไหนนะครับ เดี๋ยวต้อง ทำเอ่อ อาหารดีๆแล้วนะครับ เป็นที่เก็บอาหารดีๆแล้วนะครับไปครับไปทางนี้เลยนะฮะ นี่ครับ ข้างหน้าตรงนี้เลยนะ ใกล้บ้านเรานิดนิดหน่อยไม่ไม่ใกล้มากครับ แต่ว่า ระยะระยะระยะทางก็พอได้นะครับ นี่ครับ ลาวาเต็มเลยฮะ ใน ในกล่องก็จะมีของประมาณนี้เนาะ ครับนะ ผมใส่ของทองอยู่นะทุกคน เพราะว่าเข้าไปก็น่า น่า เอ้ย แม็กมาบล็อกตกใจเลี่ยมเลย อ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ก็ขุด obsidian มาก่อน เอา magma block ออกก่อนได้ไหมล่ะ นะครับ เดี๋ยวขอทำการขุด obsidian เอ้ย ทองตรงนี้มีทอง มันมีอีกไหมเนี่ย ลาวา อะไรประมาณนั้นอ่ะ อือฮึ สร้างตรงนี้แล้วกัน ยอง นั่งย่อฮะ อ้าว เรามาอยู่ใน ป่าแดงเลยเหรอ โอ้โห จัด <laughs> เดี๋ยว ถามจริง เจอฮอกลินอย่างเงี้ย คนได้ยินเสียงฮอกลินไหม นู่นอยู่ข้างบนนู่นน่ะ เอามาทางนี้ดีกว่าทุกคน ไม่ อยากเจอปราสาท Nether ยังไม่เจออ่ะ เราจะสู้ฮอกลินไหวไหมอ่ะ น่าจะไหวนะ ผมว่า เดี๋ยวเราเจอซอมบี้พิกแมนด้วย เดี๋ยวขอลองแลกของหน่อยดีกว่า นี่ แลกของได้ไหมอ่ะ อ้าว แลกของไม่ได้อ่ะ โอ้ทุกคนผมเสียทอง เสียทองฟรีเลย ศาสตร์ Nether อยู่ไหน ฝั่งนู้นเหรอ ไม่น่าใช่ว่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่านะครับ ข้างล่างตรงนี้นะ แต่ว่าลาวาเยอะมากอ่ะ อุ้ย มาละ ผมต้องไปทางไหนเนี่ย อันนี้ไงปราสาท Nether โอ้โหเจอพอดีเลยอะนะ เดพิกแมนไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วเห็นผมแล้วทุกคน เอาดิ ไล่ฟัน เออ ไปไหวแล้ว โหคนสุดยอดชาติ มืดด้วยนะผมว่า ทำบันไดขึ้นก่อน เจอเบสด้วยอ่ะ ชึบ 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 ตรงนี้ใช่ไหมที่เบสอยู่ จำทางกลับได้ปะเนี่ย โอ้ยสเกล ผมรอก่อน มาแล้ว <laughs> วันนี้เธอวาด อยากได้ไปปรุงยาพอดีเลย ปลูกที่บ้านนะครับ Nether wart แต่เราไม่เจอ Wither Skeleton เลยนะ นี่กล่อง เป็นดาบทองธรรมดา เป็นแค่ดาบทองธรรมดาเองทุกคน เดี๋ยวเราเอาเก็บมาก่อน ผมไม่ได้กระเป๋ามา เฮ้ย กล่องเต็มเลยตรงนี้ อ่านมานะครับ โอเคปะ เดี๋ยวเราไป สำรวจที่อื่นต่อดีกว่านะครับ โอ้ย เชี่ยแก๊ส เรามาทางนี้สิ นี่เป็นบันไดขึ้น ไปดูกล่องก่อน กล่องฝั่งไหนฝั่งนี้ ทองนะครับ แล้วก็ Nether wart มา อุ้ย อุ้ย ทำไมได้แต่ธนูเนี่ย ไม่เข้าใจ เกมผมจะแตกแล้ว เอ้ยทุกคนแต่เราไม่เจอ Wither เลยนะ เกาะทองเหรอ โอ้ยเชี่ยเต็มเลย ทุกคนไปฝั่งนู้นต่อนะครับ โอ้ยสวัสดีเบสเพื่อน โอ้เชี่ย โอ้ โอ้ยโอ้ย มีลูกธนูอยู่ ที่ monster มันเกิดเพราะว่ามันมืดนะทุกคน regen กันเลือดกัน ผมรวมธนูก่อนเลย เฮ้ย อืม กระโดดได้ไหม เริ่ม เริ่มเจอแล้ววะทุกคน ทีนี้ ป่าว่าวด้วย โอ้โห หาจัด ตรงนั้นมี Wither ว่ะทุกคน เฮ้ย อะไรแตกอะ กางเกงเหรอ หมวกแตกชิบหายแล้วกู แล้วโดนตีหัวบ่อยด้วยประเด็น ไปดีกว่าทุกคน เยอะเกินมันเยอะไป มันเยอะไป นะครับ มันเยอะไป ขึ้นมาจากทางไหน ทางนี้ปะ ขึ้นมาจากทางนี้ปะ หรือว่าเราขึ้นมาจาก ทางนี้วะ อุ้ย ตายไปเนี่ย อุ้ย เชี่ย โอ้ทุกคน จีด่าผมบอกเลยจังหวะเนี้ย นี่เราได้อะไรมั้งเนี่ย ได้ Nether wart มาแล้วนะทุกคนแล้วก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมต้องกลับก่อน ไม่งั้นตายแล้วเดี๋ยวขอ regen เลือดให้เต็มก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมต้องขาไปนี่แหละ ไม่ไม่ได้หัว Wither เลยอะ ครับหมวกก่อน นะครับ ไม่พอทำกางเกงมาเมื่อกี้หน้าทำกางเกงก่อน เรามาจากทางไหนนะ มาแล้วทุกคน นี่ผมมาจากทางนี้ เย้ยโห ไปแล้วทุกคน ขอกลับบ้านก่อนนะครับ งั้นตายหาแน่เลยนะครับ มาจากทางไหนวะ นี่นี่ทางนี้ กลับไปนี่เราจะเจออะไรบ้างเนี่ย ขออย่างเดียวอย่าเจอ creeper มาระเบิดตุ้มตามแค่นี้ก็พอ กลับมาก็เช้าพอดีแล้วทุกคน เอ้า pigman มาไงเนี่ย โอ้ย โอ้ย เจอ pigman เลยทุกคน โหหมอเลยอย่างงี้ เดี๋ยวผมจะขอขุดไอ้นี่ไปก่อนนะทุกคน ไอ้พวก obsidian นะครับ ไปที่บ้านนะ ไปสร้างประตูที่บ้านนะครับ แต่ว่า ก็ประมาณนั้นนะครับ ประมาณไหนวะ ว่าผมต้องเอาของทิ้งไว้นี่บ้างแหละ หรือไม่เราก็ทำไอเนี่ย ไอเรือแลกของ ไอไม่ใช่ไอเรือที่มันแบบใส่กล่องได้อะ เฮ้ย อู้หู มาไงเนี่ยวัยรุ่น นะครับ เดี๋ยวขอขุดก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกตอนเอ้ย มาเจอกันอีกทีตอนขุดประตูเสร็จนะครับ กว่าจะขุดเสร็จเป็นอะไรที่บอกเลยว่า นานสุดๆครับท่านผู้ชม เอ้า เดี๋ยวผมว่าผมเอาอันนี้ไปด้วยนะทุกคน แมกมานะครับ ไปทำอะไรได้เยอะเลย ลืมขุด soul sand มาตอนแรก ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราสร้างประตู Nether เข้าไปขุดแป๊บเดียวแหละนะครับ magma block นะฮะ ไปทุกคนไปกันดีกว่ากลับบ้านเราฮะ ได้ obsidian มายี่สิบเจ็ดอันเลยนะครับ โหเยอะเลย มันก็พอที่จะสร้างประตูแล้วก็ เอ่อโต๊ะ enchant ได้ในทีเดียวเลยนะครับ ถือว่าดีเลยในการเจอประตู Nether ครั้งนี้นะครับ โชคดีมากๆเลยที่เจอ ถ้าไม่เจอนี่ผมตายห่าผมบอกเลย หาไปเถอะ ต้องไปลงถ้ำนะครับ เดี๋ยว กล่องจะแตกไหมอะถ้างั้น พายพายอ้อมแล้วกัน ตรงนี้ ที่ก็สวยเหมือนกันนะทุกคนผมว่านะครับ น่าสร้างบ้านอยู่เลย เกือบโดนดูดนะฮะเมื่อกี้ มันเป็นช่องแคบด้วย เดี๋ยว บ้านเราอยู่ฝั่งไหนเนี่ย นี่ไง บ้านเราอยู่นี่ไง นี่ไงทุกคนบ้านเรานะครับ ก็กลับมากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เรามาลุย Nether ให้ดูกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you next time goodbye.